ร่วมสนับสนุนคนเก่งและนำเสนอเรื่องราวดีๆโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี จากการศึกษาค้นคว้าจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผึ้ง ดอกเตอร์อรวรรณดวงภักดี นักวิชาการประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ราชบุรี ได้นำองค์ความรู้มาถ่ายทอดให้กับชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อยกระดับการทำเกษตรกรรม และการสร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เก่งและดีวาไรตี้วันนี้ พาไปติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องผึ้ง กับประโยชน์ที่เกิดขึ้นแล้วกับชุมชนในพื้นที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี
ความหลากหลายของผึ้งในโลกนี้มีทั้งหมด สิบ ชนิดนะคะ สิบ ชนิดนี้นะคะมีหนึ่งชนิดที่เป็นผึ้งพันธุ์ฝรั่งนะคะซึ่งผึ้งพันธุ์ฝรั่งนี้ถูกนำเข้าไปในประเทศอื่นๆทั่วโลกนะคะแล้วก็กินสัดส่วนของผึ้งประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะคะแต่นอกจากผึ้งพันธุ์ฝรั่งนั้นในบ้านเรายังมีผึ้งอีกสี่ชนิดนะคะซึ่งเป็นผึ้งพื้นเมืองบ้านเราเองนะคะประกอบด้วยผึ้งที่ทำรังอยู่บนต้นไม้นะคะทำอยู่บนต้นไม้เนี่ยทำรังเป็นแผ่นเดียวบนต้นไม้นะคะแบ่งเป็นกลุ่มผึ้งที่เป็นกลุ่มผึ้งขนาดใหญ่นะคะก็คือผึ้งหลวงอันนี้ก็คือลักษณะรังของผึ้งหลวงนะคะแล้วก็ผึ้งที่ทำรังอยู่ บนต้นไม้แต่ว่าลักษณะรังจะเล็กหน่อยขนาดเท่าสองฝ่ามือนะคะก็คือผึ้งมิ้มนะคะ ผึ้งมิ้มแล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งหน้าตาคล้ายๆผึ้งมิ้มแต่ว่าเป็นผึ้งที่หายากชนิดนั้นก็คือผึ้งมิ้มเล็กนะคะชนิดสุดท้ายนะคะคือผึ้งโพรงผึ้งโพรงเป็นผึ้งที่มีลักษณะคล้ายผึ้งพันธุ์ฝรั่ง คือพฤติกรรมการทำรังของเราเขาจะทำรังในรังรังในโพรงแบบนี้นะคะหรือว่าในกล่องในอะไรก็ได้ที่เป็นลักษณะโพรงและเป็นที่มืดนะคะ
พื้นที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เหมาะสมต่อการวิจัยเรื่องผึ้ง ดอกเตอร์อรวรรณและทีมวิจัยจึงฝังตัวอยู่ในพื้นที่ โดยนำความรู้และประสบการณ์ศึกษาวิจัยเรื่องผึ้งในพื้นที่มาพัฒนาด้านวิชาการ และต่อยอดสู่สังคมและชุมชนอย่างต่อเนื่อง
ต้นผึ้งนี้เป็นไม้กลุ่มประเภทไทรป่านะคะซึ่งต้นจะเกลี้ยงแล้วก็ไม่มีกิ่งระหว่างทางแล้วก็ไปชะลูดขึ้นไปเพื่อไปแตกยอดด้านบนซึ่งลักษณะต้นไม้แบบนี้นะคะผึ้งหลวงจะชอบมาทำรังต้นนี้มีผึ้งมาทำรังเยอะทำให้ชาวบ้านหรือคนที่มาเห็นต้นไม้ต้นนี้ค่ะก็เลยเรียกว่าต้นผึ้ง โดยอัตโนมัติ ซึ่งก็เป็นชื่อสามัญที่เขาเรียกกันมานะคะ ทีนี้ต้นผึ้งต้นนี้เนี่ยในอดีตพื้นที่สวนผึ้งมีต้นไม้ต้นนี้เยอะมาก นั้นคนที่เข้ามาก็เห็นเห็นต้นผึ้งเยอะ พร้อมทั้งเห็นผึ้งหลวงเยอะที่อยู่บนต้นผึ้ง เขาก็เลยเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าสวนผึ้ง ก็เป็นที่มาของชื่อสวนผึ้งค่ะ
แม้ว่าผึ้งจะเป็นเพียงแมลงตัวเล็กๆ แต่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศทางธรรมชาติ และส่งผลโดยตรงต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ โดยที่เราเองอาจมองข้ามไป
ต้นผึ้งเป็นเหมือนบ้าน ซึ่งเป็นบ้านพักระยะยาวของผึ้ง คือผึ้งหลวงมีพฤติกรรมการอพยพย้ายรัง ซึ่งการอพยพดังกล่าวเนี่ยเป็นพฤติกรรมปกติของเขาที่เขาต้องทำอยู่ทุกๆปี สมมุติพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่มีอาหารประมาณสักช่วงมีนาคมนะคะ ผึ้งหลวงก็จะย้ายย้ายรังมาทำรังที่ต้นผึ้งในช่วงเดือนมีนาคม แล้วจะอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ สามสี่ เดือนนี้ก็คือเขาก็จะหาอาหารแล้วก็ขยายรัง รังก็จะเจริญเติบโตจนกระทั่งถึงระยะหนึ่งซึ่งเติบโตเต็มที่เมื่อผ่านไปสัก สามสี่ เดือน รังก็จะโตมากพอที่จะแยกจากหนึ่งเป็นสองนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเมื่อพืชอาหารหมดประกอบกันกับ ผึ้งโตเต็มที่แล้ว รังผึ้งแยกจากหนึ่งเป็นสองเขาก็จะอพยพอีกทีหนึ่งย้ายไปอีกที่หนึ่งซึ่งระยะการย้ายมีระยะทางตามข้อสันนิษฐานมากกว่า สองร้อย กิโลเมตรการย้ายดังกล่าวเนี่ยเราสันนิษฐานกันว่าเขาน่าจะย้ายไปที่อยู่ในพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อถึงปีหน้าเวลาเดิมช่วงอาหารเท่าเดิมผึ้งกลุ่มเดิมก็จะอพยพกลับมาที่ต้นผึ้ง เพราะฉะนั้นต้นผึ้งก็เสมือนเป็นบ้าน บ้านดังกล่าวประกอบด้วยต้นมีผึ้งหลวงอยู่ หลายสิบรังนะคะถึงร้อยรังผึ้งหลวงหลายสิบรังร้อยรังนั้นไม่ได้เป็นญาติกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบสังคมมนุษย์ก็เหมือนเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะคะนั้นการที่มีอะไรก็ตามที่กระทบกับต้นผึ้ง ก็จะกระทบกับหมู่บ้านผึ้งดังกล่าว ซึ่งการกระทบก็เกิดได้สองแบบ อย่างแรกถ้าต้นผึ้งโดนตัด นะคะ การที่เขาอพยพมาจากระยะทางไกลๆ สองร้อย กิโลเมตรมาเพื่อมาหาต้นผึ้ง ปรากฏว่าไม่มีบ้าน เพราะฉะนั้นผึ้งหลวงที่อพยพมาหลายๆรัง เขาก็จะต้องกระจัดกระจายกันไปหาที่อยู่อื่น ถ้าพื้นที่รอบๆถูกทำลายทำให้พืชอาหารมีไม่พอ การอพยพมาจากระยะไกลต้องใช้พลังงานเยอะ พอมาถึงต้นผึ้งปุ๊บไม่มีอาหาร รังก็เติบโตไม่ได้ รังก็จะตายแล้วก็สลายไปในที่สุดค่ะ ทีนี้พอผึ้งหลวงลดใช่ไหมคะ พอไม่มีผึ้งหลวงและไม่มีต้นผึ้ง ผึ้งหลวงนี้เป็นแมลงที่เป็นแมลงผสมเกสรสำคัญในป่าธรรมชาติ ป่าดงดิบธรรมชาติของประเทศไทยนะคะ นั้นการไม่มีผึ้งหลวงจึงกระทบโดยตรงกับความหลากหลายและอุดมสมบูรณ์ของพืชอาหาร แล้วพืชที่อยู่ในป่าธรรมชาติ ซึ่งป่าธรรมชาติของเราก็คือแหล่งต้นน้ำ แหล่งต้นน้ำลำธารของที่เราใช้กันอยู่ณปัจจุบัน
ความรู้ทางวิชาการและความเชี่ยวชาญด้านผึ้งของดร.อรวรรณและทีมวิจัย ได้ต่อยอดให้เป็นประโยชน์กับชาวบ้านในชุมชน อย่างครอบครัวพี่วัน นพวรรณว่องประเสริฐ ที่ได้รับการส่งเสริมการเลี้ยงผึ้ง เพื่อพัฒนาการทำเกษตรแบบผสมผสานและเกษตรอินทรีย์ ให้ได้ผลผลิตที่ดีขึ้น ทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ
คือครั้งแรกที่เจออาจารย์คือเหมือนอาจารย์ก็มาพูดคุยด้วยว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ปลูกผักปลอดสารพิษ คือว่าอาจารย์ต้องการจะเน้นเกี่ยวกับการนำผึ้งรังผึ้งมาปล่อย เพื่อช่วยในการผสมเกสร แล้วก็พืชผักผลไม้ที่เรามีอยู่ในสวนนะคะ ก็คือพออาจารย์มาเหมือนกับให้ความรู้กับเราว่าผึ้งมีประโยชน์อย่างไรเราก็สนใจ พอเราสนใจที่อาจารย์เสนอให้เราก็เลยตกลงที่จะให้อาจารย์ นำรังผึ้งมาไว้ที่บ้าน เพื่อให้ได้ประโยชน์จากการที่ผึ้งมาผสมเกสร ผึ้งจะช่วยเรื่องการผสมเกสร ผักเราก็จะได้ปริมาณที่มากขึ้น อย่างพวกมะละกอเนี่ยค่ะจะจะเยอะมากเลย เหมือนกับว่าแล้วแต่ละสายพันธุ์ที่เราปลูก คือเหมือนเหมือนเรามาผสมสายพันธุ์ใหม่เลยค่ะ ลูกค้าที่เราไปขายคือเราไปขายที่โรงพยาบาลโพธาราม เพื่อเป็นผักเพื่อสุขภาพอะค่ะผักปลอดสาร มาทำวิจัยเกี่ยวกับผึ้งโดยการเอาผึ้งมาไว้ที่ที่บ้านแล้วมันมีน้ำน้ำน้ำหวานนะคะ ทีนี้เราก็มีความรู้สึกว่าในเมื่อไปเราได้ประโยชน์จากน้ำหวานเราสามารถเอาประโยชน์จากน้ำหวานไปทำอะไรได้บ้าง อาจารย์ก็มาสอนทำสบู่ทำแชมพูแล้วก็ทำสบู่เหลว เหมือนต่อยอดจากน้ำผึ้งอะค่ะ แล้วก็มีบาล์มสมุนไพรที่ใช้รังผึ้งมามาทำเป็นตัวทาที่แบบเราโดนผึ้งต่อยแล้วใช้บาล์มตัวนี้ทาลดการอักเสบอะค่ะ
องค์ความรู้จากการวิจัยจะมีคุณค่ามากขึ้น เมื่อได้รับการต่อยอดเพื่อสร้างประโยชน์และคุณค่าให้กับชุมชน ทีมวิจัย บี ปาร์ค ได้นำองค์ความรู้เหล่านั้นลงไปสู่ชุมชน สร้างความใกล้ชิดคุ้นเคยกับชาวบ้าน เพื่อเปิดมุมมองใหม่ให้วิชาการได้เป็นส่วนสำคัญที่จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในชุมชน อันจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนในสังคมไทย
พออาจารย์เข้ามาให้ความรู้เราก็สามารถนำความรู้ที่อาจารย์มาถ่ายทอดให้เหมือนมาทำเป็นอาชีพได้เลยอะค่ะ ก็คืออย่างผึ้งอาจารย์ก็มาสอนให้เลี้ยงผึ้งแล้วในอนาคตอาจารย์จะมาสอนให้ตั้งเป็นกลุ่ม กลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรงแล้วจะเลี้ยงเพื่อผลิตน้ำหวาน เพราะว่าเรามีแต่ผลิตภัณฑ์แต่เราไม่มีน้ำหวาน ก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะต่อยอดได้
ร่วมสนุกกับกิจกรรมเจอคนเก่งบอกที เจอคนดีบอกด้วย ชวนน้องๆและคุณผู้ชมรายการแนะนำคนเก่งและคนดี หรือเรื่องราวดีๆที่พบเจอ เพื่อส่งต่อความดีที่คุณประทับใจ เนื้อหาที่ได้รับการนำเสนอ จะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ ส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่ Facebook Page ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับ